กรมอุตุเตือน สี่สิบหก จังหวัดฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลัน สวัสดีค่ะ มาพบกับทางช่องกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ทางช่องจะมาแชร์ข่าวทางด้านพยากรณ์อากาศให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันค่ะ ก่อนที่จะรับชมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปจากทางช่องนะคะ สภาพอากาศวันนี้ไทยฝนเพิ่มขึ้น ระวังน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลาก กรมอุตุเผยไทยฝนเพิ่มขึ้นถึงตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่ง บริเวณภาคเหนือภาคอีสาน ภาคกลางและภาคใต้ของขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนัก อาจเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก อ่าวไทยทะเลอันดามันคลื่นลมแรง เตือนชาวเรือควรระมัดระวังในการเดินเรือค่ะ เมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณแนวร่องมรสุม ปกคลุมภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะ ในขณะที่มรสุม ตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย จะทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นค่ะ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่ง บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ จึงขอให้ประชาชนอาศัยในพื้นที่เสี่ยงภัยในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ ระวังอันตรายที่เกิดจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากค่ะ สำหรับคลื่นลมในทะเลอันดามัน และอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นค่ะ โดยทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร และบริเวณอ่าวไทยคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงถึง สอง เมตร ชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ สำหรับพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกจุดศูนย์ศูนย์ น วันนี้ถึง หกจุดศูนย์ศูนย์ น วันพรุ่งนี้มีดังนี้ค่ะ ภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก อุตรดิตถ์ เพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง จังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ และศรีสะเกษค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ สำหรับภาคกลางนะคะ มีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดอุทัยธานี สุพรรณบุรี ชัยนาท นครสวรรค์ กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม พระนครศรีอยุธยา สระบุรี และลพบุรีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคตะวันออกมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ปราจีนบุรี และสระแก้วค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ มาดูภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร จังหวัดสุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราชค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงถึง สอง เมตร มาภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงถึง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีเมฆเป็นส่วนมาก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ขอให้ทุกท่านระวังสุขภาพด้วยนะคะ สำหรับคลิปหน้าทางช่องจะได้นำข่าวสารทางด้านพยากรณ์มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกค่ะ คอยติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ